สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวรถตัก CAT 950 GC ตอนนี้ผมขึ้นอยู่ ในห้องเก๋งนะครับ จะพามาให้รีวิวแบบคร่าวๆ นี่ครับตอนนี้อยู่ในห้องเก๋ง นี่ครับหน้าจอหน้าจอ หน้าจอ นี่ครับ ที่ปัดน้ำฝน แบบ built-in ฉีดได้ฉีดได้ฉีดได้ ฉีดได้ฉีดได้ฉีดที่มีรูฉีดน้ำในตัว แบบ built-in built-in นั่นแหละรูฉีดน้ำ อะไร รูฉีดน้ำเนี่ย built-in built-in มีมานานแล้วนะครับพวก ฉีดน้ำเป่ายกที่มีเป็นเกือบ10 ปีแล้ว ตอนนี้อยู่ในห้องเก๋ง คันนี้ฆ่าเชื้อนะครับฆ่าเชื้อแล้วฆ่าเชื้อแล้ว ฆ่าเชื้อแล้ว เดี๋ยวพาไปดูแบบดูข้างล่างกัน ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน ครับ ก็ดูข้างล่าง เนี่ยข้างบน เนี่ยถังไฮดรอลิก ท่อครับท่อ กลางปีกจะบินแล้วนะครับ กลางปีกพร้อมบินแล้วนะครับ กลางปีกครับพร้อมบินแล้วควันจะไปเดี๋ยววัน วัน ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว นี่ครับ
พอไทยอะไรกันใช่ไหม
ไปเลย
ไอ้ บอดี้ผมบีเป็นหมดเลยนะ
ผมได้นะไม่ได้เลย ได้เลย ได้เลยได้เลยล็อกก่อนครับล็อกก่อน ล็อกก่อนล็อกก่อน ออกแล้ว ออกแล้ว ปิดปัจเจทัดคอยก่อนปอบเข้าไป นี่ครับ ใต้ห้องเก่งใต้ห้องเก่งครับ นู่นครับเกียร์ครับเกียร์ เกียร์ครับ เกียร์ครับเป็นเกียร์ครับ หมดเติมน้ำเพลา ดิบหน้า มันตัวหน้า บอกเลี้ยว บังโคลนไม่มีครับตอนนี้ครับบังโคลนศูนย์ครับไล่เบาไล่เบาครับ คันนี้ไล่เบาครับ นี่ มาบอกเป้าหมาย ก็บอกยก อุ้งกีครับ อุ้งกี นี่พาไปดูขนาดอุ้งกีกี่คิว จำผิด3คิวกว่าๆไหมวะ3คิว4คิว เดี๋ยว 3.6 3คิวจุด60ครับ ลูกบาศก์เมตร เฮ้ยอันนี้วะ นี่ปอน3.60น้ำหนักตัน 1,434 กิโลน้ำหนักอ้นขี นี่ครับ ดิบหน้าดิบหน้าครับ ครับนี่บอกไปแล้ว ในนี้เป็นกรองครับมีกรองไฮดรอลิกกับ กรองเกียร์ในนี้ถ้าเปิดในนี้มาโอ้ ข้างในจะเป็นกรอง นี่กรองตู้แอร์ ตู้แอร์ครับ นี่ที่เติมโซล่า พัดลมไฮดรอลิกหม้อน้ำอินเตอร์ เครื่องแอร์ ท่อกรองอากาศ นี่มีเครื่อง ยนต์6สูบ ลองไปดูเจอหาดเครื่อง47ไปแล้ว เครื่องครับเครื่อง ของเครื่อง นี่ของโซล่าต้องกองดักน้ำโซล่า นี่คือ กองเครื่อง เมื่อก่อนรุ่นเก่ากองเครื่องอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างตรงโน้นที่ผมชี้ อยู่ข้างล่างนู้น ถึงย้ายมันอยู่ใหม่มาอยู่นี่แล้ว มันกงโกน ว่าตอนนี้จะก่อเครื่องมันอยู่กับกูนี่เลยว่า
ได้แล้ว ถูกต้องนะครับ ผมเปลี่ยนแล้ว
นี่เครื่องไอ้47มา
อืม เปลี่ยนป่ะ
47เอซูดมาเลยวะ นี่ครับนี่คือจุดหม้อน้ำ นี่เป็นกล้องแนวเล็กนะ อันนี้หัวเกียวนี่ อันนี้ของเอมา ไอเล็กวันนี้ไอเล็กนะ
ไหน
นี่เกียร์
นี่คงเกียร์นี่
นี่อินเตอร์
โอ้เล็ก
หม้อน้ำ
คงไอ้เล็กนี่คงไอ้เล็กมาเห็นเลยบอลลมใส่
หอยแก
ใช่
ของเกียร์นี่มั้ง
นี่ข้างนอกข้างบนนะ ทำดีว่ะ
มันอยู่รวมหม้อน้ำนี่เหรอ อันนี้ของโซล่าเลยนั่น ไม่จอยก็เอ๊ะมานี่ ไม่จอยมันเอ๊ะนี่เหรอ ไอ้พวกอะไรนี่มันหลับนี่ นี่ต่อของนี้ครับเครื่อง 47.1 นะครับ 47.1 157.9 กิโลวัตต์ 2,000 รอบ อันนี้เดี๋ยวก็มันต้องคูณกับ 1.2 มาแล้วมั้ยยังไม่ 1.2 ยกเครื่องจุดตัวนี้มั้ยต้องมาดูใน Google ดีลืมเลย เอาคูณหมาเนาะ ไม่รู้คูณหมานะครับต้องมาดูในที
มีสูตรมีสูตร
มีสูตรอยู่ใน Google นะต้องดูบางที
ต้องถูก
ครับท่อ นี่เทอร์โบครับ นี่ไม่ใช่ F55 นะครับ F16 เฮ้ย ไม่ใช่ F16 นะครับ ครับเทอร์โบ โดยชาร์จคอมเอ มันว่าไอตัวไอเพ่งในกันเพ่งของคอมเอนี่มันโตอย่างคอมเอ
เสื้อ
ครับอินเตอร์แล้วครับ อินเตอร์ลูกใหญ่แล้วครับ ความกว้าง สัก100 เมตรได้ความกว้าง อินเตอร์ลูกใหญ่นะครับอินเตอร์ครับ นี่ครับสเตนเลส สเตนเลสสเตนเลส ครับสเตนเลสครับสเตนเลสครับ พัดลมไฮดรอลิก ก็มีเท่านี้นะครับไม่แตกต่างอะไรจากรุ่นที่ผ่านมา ใครจะซื้อก็ซื้อนะครับถ้าไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อนะครับแต่ผมไม่มีตังค์ซื้อนะครับ ผมแต่ถ่ายมันอย่างเดียวพอ ปิดก่อนครับปิดก่อนครับ ไม่มีคนขับด้วยครับเดี๋ยวกรมก็ถูนในเว้นนี่ครับ 950 GC
ล็อก
ไหนรถข้างหลังก่อนนะครับจะเดินทางกลับนะครับ
นี่นะครับเดี๋ยวเข้า เลย
ตอนนี้ลูกค้าอยู่ในแผ่นยาง ข้างโลโม่ หนึ่ง นะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับรีวิวแบบคร่าวๆเดี๋ยวหลังถ้ามีอะไรใหม่ความรู้ใหม่เดี๋ยวจะมาพาดูอีกที ครับสวัสดีครับ